และในวันนี้เนี่ยแมพ Grow a Garden เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาท่านผู้ชม ซึ่งอัปเดตใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอัปเดตในการตกแต่งสวนนั่นเอง คือการตกแต่งสวนของเราก็จะเป็นประมาณนี้ คือมี <laughs> มีบ่อน้ำ มีเก้าอี้ที่ไม่สามารถนั่งได้ คือผมไม่สามารถนั่งได้ มีไม้ที่เอาไว้เชื่อมต่อตรงกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือจริงๆแล้วเราเนี่ยสามารถวางตรงไหนก็ได้ท่านผู้ชม แต่ว่าผมเนี่ยวางไว้ตรงกลางอะนะ แล้วก็มีกล่อง กล่องตรงนี้ อันนี้เนี่ยกล่องราคา ห้าสิบห้า ล้าน คือแพงมาก คือตั้ง ห้าสิบห้า ล้านเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเปิดดูซิ อันนี้กล่องฟรีเปิดได้ยัง เปิดได้แล้ว กล่องฟรี ไม่ใช่ฟรีอ่ะ อ่า อันนี้ได้ป้าย ป้ายอะไรก็ไม่รู้ ไหนมาดูอีกกล่องหนึ่งซิว่าได้อะไร กล่องนี้ อืม กล่องนี้ได้ป้ายเหมือนกันเหรอ คือมันคืออะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นกล่องให้ของนะท่านผู้ชม อืม กล่องอันนี้เนี่ยเป็นกล่อง อื้อหือ ได้โต๊ะอีกแล้ว ผมได้โต๊ะเนี่ยมาสาม <laughs> ผมได้โต๊ะมาสามอันแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูซิ เหมือนว่าจะมีให้เราเนี่ยสามารถขยายสวนได้ คือตรงนี้ท่านผู้ชม ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้าน คือ อืม ซื้อมา จริงๆแล้วมันมีสองฝั่งนะ แต่ว่าผมเนี่ยซื้ออีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว คือเหลือแค่ฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ซื้อนั่นเองท่านผู้ชม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยราคาเท่ากันเลย ราคา สองร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยเท่ากันเลยท่านผู้ชม ไหนมาดูซิว่ามีข้างหลังหรือเปล่า เอ้ยเหมือนข้างหลังเนี่ยจะมีนะ อันนี้เนี่ยอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะสามารถซื้อได้ คือยังไม่สามารถซื้อได้ในตอนนี้ ต้องรออีกหนึ่งวัน เดี๋ยวรอวันข้างหน้าแล้วกัน <laughs> อาจจะเป็นขยายสวนก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ และในอัปเดตที่เข้ามานี้เนี่ยยังมีร้านค้าเข้ามาใหม่ด้วยท่านผู้ชม นั่นก็คือร้านค้า cosmetic นี่คือร้านค้า cosmetic นะ แต่ว่ารีทุกๆสิบชั่วโมง คือสิบชั่วโมงเนี่ยถึงจะรีทีหนึ่งผมเนี่ยทำการซื้อมาหมดแล้ว ส่วนกล่องเนี่ย ห้าสิบ <laughs> ห้าสิบห้าล้าน คือแพงมาก กว่าจะได้สักกล่องนึงเนี่ยต้องรอสิบชั่วโมงเลยนะ เอาเป็นว่าอะเราเนี่ยมาลองตกแต่งสวนสักหน่อย การที่เราเนี่ยจะตกแต่งสวนได้ก็ต้องกดตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นแถบตรงนี้เข้ามา เอ้ย อันนี้ป้ายอะไรอ่ะ คือผม อ่ะ ป้ายอะไร คือ คือป้าย ป้าย คือตั้ง ตั้งได้ไหม คือ อืม ตั้งไว้ตรงนี้ อ่ะ คือป้ายอะไรอ่ะ คือป้ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่า เอาเป็นว่าผมตั้งเทียนด้วย เทียน เทียนนี่เหมือนว่าจะสามารถ สามารถเอาไว้ด้านบน อ่า เอาไว้ด้านบนได้ท่านผู้ชม แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง เทียน อืม เอามา เทียนเอาไว้ด้านบน อืม โยกมาตรงนี้ เอาไว้สักประมาณมุมนี้ อ่า คือตอนนี้เนี่ยฟาร์มของผมมีแสงข้างหน้าทางเข้าด้วยท่านผู้ชม สวยงามมาก สวยไหม สวยแหละ แล้วก็อันนี้ อันนี้เนี่ยเอาไว้ตรงไหนดี เหลืออันเดียวเองอะ เอา เอาไว้แล้วกันนะ ยังไม่วาง เร็วก็ยังมีในส่วนของโต๊ะท่านผู้ชม โต๊ะเนี่ยผมมีเยอะ <laughs> มีเยอะมาก เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อืม คือมันจะได้ดูสวยงามนิดนึง อืม โอเค ไว้สักประมาณตรงนี้ เหมือนว่าผมเนี่ยจะวางเทียนมั่วไว้หรือเปล่า เมื่อกี้นี้ใช่ไหม เอาไม่ ไม่มั่ว ไม่มั่ว <laughs> โอเค แล้วก็มีในส่วนของฟาง อันนี้เนี่ยเอาไว้สักประมาณหน้าๆแล้วกัน อืม เอาไว้หน้าสวน เอาไว้สักประมาณตรงนี้ท่านผู้ชม เอาไว้แถวๆนี้ อืมๆ ตรงนี้ โอเค ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เหมือนว่าในอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม คือตกแต่งสวนไม่มีอะไรแล้ว <laughs> คือไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้เนี่ย คือเป็นการขยายสวนหรือเปล่า อาจจะมีแปลงผักเพิ่มเข้ามา อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจท่านผู้ชม อาจจะต้องรอประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง หนึ่ง วันนะฮะ ส่วนตรงนี้ เอ้ย Moon Disco ติดดิสโก้ คือราคาเท่าไหร่อะดิสโก้ ไม่แน่ใจอันนี้ ใช่ไหม เออ <laughs> สีเนี่ยแบบว่าแดนมาก ไหนมาลองดูซิว่าราคาอันนี้เนี่ยเท่าไหร่ How much ราคาอยู่ที่ สี่ ล้าน ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ ราคาถือว่าไม่แพงเลย คือถูกมากด้วยซ้ำ คือในตอนนี้เนี่ยผมไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วท่านผู้ชมตอน <laughs> ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว เพราะว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมันมีเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นผมเก็บ Candy Blossom ขายสักหน่อยแล้วกันนะ อืม ไหนๆ Candy Blossom เนี่ยก็มีเยอะแล้ว เออผมลืมบอกไปหนึ่งอย่างมันมีของชิ้นนึงมาขาย ลืมไปเลย มันมีของที่ต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์มาก คือเป็นของที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บผลไม้ทั้งหมดในสวนได้ คือแบบว่ามันใช้ได้ห้าครั้ง แต่ผมไม่รู้ว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มาขาย คืออาจจะต้องรอไปก่อน คือตอนนี้มันยังไม่มานะ <laughs> เอาเป็นว่ามาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมีเมล็ดพันธุ์พืชอะไรไหม มีต้นถั่วไม่มี อืม ผมขอขาย Candy Blossom ที่เก็บมาเมื่อกี้ก่อน ดูซิได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินทั้งหมดพันล้านไหม ใช่ ถึงพันล้าน ถึงพันล้าน คือได้เงินเยอะมาก อืม แล้วก็เก็บมาขายต่อ คือผมกำลังจะรวย คือ <laughs> จริงๆก็รวยอยู่แล้วนะ แต่อยากรวยไปมากกว่านี้ อืมๆ อันนี้ ตรงนี้ด้วย อืม เก็บมา เก็บมาให้หมด อืมๆ เก็บตรงนี้มาด้วย แล้วก็มีอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ แล้วก็มีต้นนี้ อืม ต้น Moon Blossom คือได้มาแค่ต้นเดียวเองอะ คือเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ได้น้อยมาก มี eggplant ด้วย eggplant นี่ผมถอนไปเยอะอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีหลายต้นแล้วก็ถอนๆออกไปบ้าง มันเกะกะ เอาเป็นว่าอะลองขายดูซิว่าได้เงินเท่าไหร่ รอบนี้ น่าจะได้ สองพัน ล้าน หนึ่งพัน กว่าล้านได้น้อยกว่าเมื่อกี้ <laughs> ได้น้อยกว่าเมื่อกี้อีก และในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยจะมีโกโก้อยู่ โกโก้ อืม เก็บมา โกโก้ติดดิสโก้ มีเห็ดด้วย เห็ดเนี่ยราคาไม่แพง แล้วก็มีพวกนี้ด้วย อืม พวกนี้ อืม เก็บมาให้หมดทุกอย่าง คือ <laughs> ต้องบอกก่อนนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้านกฮูกเนี่ยมันไม่อยู่แล้ว มันบินกลับบ้านไปแล้ว มัน มันจากเราไปแล้วท่านผู้ชม คือผมคิดถึงนกฮูกมาก อัปเดตนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลย ทำให้ผมเนี่ยคิดถึงมัน คิดถึงที่สุดเลยนกฮูก ทำไมไม่บินกลับมาก่อนล่ะ คือรีบไป และรีบไปตอนที่อัปเดตไม่มีอะไรซะด้วย คือเสียดายมากนกฮูก อืม ไม่ใช่อะไรผมยังไม่ได้แรคคูนไง ผมก็เลยเสียดายเป็นธรรมดา ก่อนอื่นเนี่ยเก็บก่อน เก็บตรงนี้ให้หมด มีอีกไหม มีถั่ว มีถั่ว ถั่วเนี่ยยังไม่ค่อยได้เก็บเลย มีกล้วยติดสายฟ้าอยู่ด้วย อืม มีกงมีกล้วย มีทุกอย่าง เก็บแล้วก็ไปขายให้หมด เพราะว่าผมเก็บเงิน คือผมเก็บหอมรอมริบ เออ <laughs> เก็บหอมรอมริบ คือเมื่อกี้จะพูดว่าเก็บออมรอมริบซะแล้ว อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นก่อน โอเค โอเค เก็บมา ตรงนี้เก็บมา โอเค แล้วก็มีองุ่นนะ องุ่นเนี่ยมันขึ้นยากจริงๆ ผมอยากจะถอนเหมือนกันนะ น่าจะต้องถอนออกไปบ้างแล้ว องุ่นน่ะ ไม่น่าจะค่อยได้ใช้ละ อืมๆ เก็บมา องุ่นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเกะกะยังไงก็ไม่รู้ มันดูไม่สวยงามอะท่านผู้ชม แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยไม่ค่อยกล้าถอนเพราะว่ามันเป็นต้น limited คือก็เลยเก็บเอาไว้ ต้นที่เป็นต้น limited เนี่ยผมไม่ค่อยกล้าถอนเท่าไหร่นะ น้อยต้นมากที่ผมเนี่ยจะถอนออก ก่อนอื่น อืม ขายสักหน่อย ได้เงินทั้งหมด เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดล้าน คือตอนนี้หมดสวนแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วนะเนี่ย หมดสวนแล้ว อืม แอปเปิลทอง แอปเปิลทอง แล้วก็อันนี้ เก็บมา แอปเปิล shiny แอปเปิลลุง อืม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย หมดละ คือสวนผมเหลืออยู่แค่นี้แล้วด้วย <laughs> เหลืออยู่แค่นี้แล้วเพราะว่าผมถอนไปเยอะอยู่ ถอนไปแบบว่าหมดสวนแล้วฮะ คืออันนี้อะ ราสเบอร์รี่ อืม เก็บมา เก็บทุกอย่าง แล้วก็ดูสิ ได้เงินเท่าไหร่รอบนี้ ล้านกว่าบาทแน่เลยอะ ได้เงินไม่เยอะแน่เลย เก้าล้าน เออ ถือว่ายังได้อยู่ท่านผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ